สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ วันนี้มาพบกับเหรียญอีกหนึ่งรุ่นของพระพัฒน์บุญญากาโมรุ่นมหามงคลครับ ปี 2563 เลยนะครับ รุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้ก็ วันนี้มีมาให้ดูเล็กน้อยนะครับใบรายการก็จำนวนการจัดสร้างนะครับ 12,000 เหรียญครับ120 ลัง นะครับเหรียญแรกมาดูนี่เลย ตัวนี้น่าจะเป็นเหรียญแถมยกลังเพราะเป็นกล่องใสนะครับ เป็นกล่องฝาใสเป็นตัวแถมยกลังนะครับแต่ถ้าเป็นกล่องทึบสีแดงก็จะเป็นรายการลุ้นเนื้อนะครับ รายการลุ้นเนื้อนี่ครับนี่ เมื่อก่อนถ้าเป็นเนื้อเงินส่วนใหญ่ก็ประมาณ2เงิน3เงินต่อ1ลังเท่านั้นนะครับ มาช่วงหลังที่ปี65นี้เริ่มแข่งกันที่เนื้อเงิน5-6เหรียญแล้วนะครับ สูงสุดเป็น7ก็มีนะครับ นี่ครับเป็นเนื้อเงินนะครับ รูปรหัสเหรียญเป็นเหรียญทรงกลมครึ่งองค์นะครับ อันนี้เป็นลงยาเขียวลงยาจีวร นะครับ ขอบเหรียญก็ประมาณนี้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นยันประจำหลวงปู่นะครับ ถ้าเป็นเนื้อเงินก็จะมีตอกงองู รุ่นนี้ทุกเนื้อก็จะมีทั้งใบรายการแล้วก็ต่อบอกเนื้อด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นเนื้อเงิน นะครับ เนื้อเงินหมายเลข73นะครับ ด้านหลังก็เขียนว่าปี2563นะครับ มีบอกรุ่นไหม มีชื่อรุ่นบอกไหมไม่มีนะครับ วัดห้วยด้วนข้างหน้า ข้างล่างก็เป็นลายเซ็นหลวงปู่นะครับนี่ ข้างบนเขียนว่าอะไร99นะครับ ข้างบนมาเดี๋ยวมาดูความกว้างของเหรียญหน่อยครับ ความกว้างที่เขาบอกไว้ประมาณ 2.9 นะครับ กว้างอยู่ที่ 2.9 แล้ววัดนี่ประมาณ 2.9 ยาวอยู่ที่ 4.2 นะครับ ตรงครับ ตรงกับใบรายการที่บอกนะครับ นี่คือเนื้อเงิน ตัวแถมยกลังลงยาพื้นเขียวครับ และต่อมาครับรายการที่ 29 นี่ติดใบรายการชัดเจนนะครับ โอ้โหผิววิ่งวิ่งเลยหน้ากากอัปปาก้าครับ นี่คือเนื้อตอกโค้ดอะไร ตอกชอช้างครับชอช้างกับเนื้อชนูเนื้อฉนวนนะครับ เนื้อฉนวนข้างบนมีโค้ดตรงนี้ด้วยนะครับ นี่มีโค้ดตรงนี้ต่อโค้ดตรงนี้ น่าเป็นฉนวนผิวลุ้งนะครับตอก ฉนวนผิวลุ้งนะครับ หน้ากากอัปปาก้านี่ครับ ฉนวนผิวลุ้งหน้ากากอัปปาก้าต่อไปครับ อันนี้เสียดายเอาใบรายการติดด้านหน้าหลวงปู่นะครับ นี่ครับโอ้โหอันนี้รายการที่31ครับลงยาพื้นชมพู ขอบน้ำเงินนะครับ ลงยาจีวรอันนี้ก็เนื้อ ฉนวนเหมือนกันครับ นี่ต่อโค้ดเหมือนกันนะครับ ต่อไปรายการที่53และรายการที่52โอ้โหดูครับ53 52ต่างกันนิดเดียวนะครับลงยาพื้นน้ำเงินเหมือนกันแต่มีขอบแดงก็ไม่มีขอบแดงนะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับ เนื้อทองแดงก็ต่อโค้ดดอเด็กนะครับ มีโค้ดด้านบนจุดเดียวกันเหมือนเนื้อฉนวนครับต่อโค้ดดอเด็กนะครับ สำหรับรุ่นนี้ใครเช่าหาบูชาก็เป็นเหรียญอีกหนึ่งรุ่นของ พระดีปีลึกของหลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโมนะครับใครจะเช่าหาบูชาก็ สามารถเช่าหาบูชาได้กับเหรียญรุ่นมหามงคลนะครับใครอยากได้พระราคาแบ่งปันก็ติดต่อเฟซเอ็มสายบุญได้เลยนะครับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆคาดแคล้วปลอดภัยมีโชคมีลาภสวัสดีครับ